มึงโทรเข้าเครื่องกูเลย ฮัลโหลครับ อะไรนะครับ อีกแล้วเหรอลุง อ้าวแล้วจะให้ผมทำยังไงครับลุงครับ ทะเลาะกันทุกวันแล้วถ้าไม่เป็นผมจะเป็นใครไปห้ามล่ะครับก็ต้องเป็นผมไปอยู่แล้ว ผมไม่ไปได้ยังไงล่ะครับ
โอ้เพื่อนใจเย็นๆใจเย็นๆก่อน calm down bro
เออเดี๋ยวผมรีบไปผมรีบไปก็ต้องผมแหละลุง ครับครับสวัสดีครับ โอ้ย เบื่อชีวิตว่ะกาย
โหชีวิตมันก็อย่างนี้แหละพวกไม่เป็นไรค่อยๆจัดการทีละปัญหานะไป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 จัดการไปจัดการ
เดี๋ยวผมจัดการ
ทำใจดีๆไว้ทำใจดีๆไว้
ผมจะ ขออนุญาตกลับก่อนได้ไหมครับพอดีว่าที่บ้านมีปัญหาทะเลาะกันอีกแล้วครับ
เอา
ญาติผมลุงกับป้าเขา นั่นแหละครับ
นี่ บ้านคุณเนี่ยขยันมีเรื่องตลอดเลยนะ
คืองี้ครับผู้การครับคือลุงกับป้าผมเขาชอบทะเลาะกันไงครับแล้วครั้งนี้เนี่ยมันร้ายแรงมากครับแล้วป้าผม
เฮ้ย ฮะ
บอกว่าจะหย่าครับผู้การ
เฮ้ย
แล้วผมไม่อยากให้มันเกิดเรื่องราวแบบนี้ในครอบครัวอาชาดิโลกของผมครับ ผู้การผู้การเห็นใจผมนะครับ
เห็นใจสิปะทอยครอบครัวสำคัญที่สุด เราคนบ้านเดียวกัน
ครับ
ไปสิไปเลยรีบไปรีบไป
แต่แต่แต่ว่า
ไป เฮ้ย
ก็
อื
ก็ไปส
มเออิ
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
อืม
ขอบคุณคนเลยครับ
ครอบครัวครอบครัวสำคัญที่สุด
ครับ
เฮ้ย
ไป
ผมไปแล้วครับ
เออระวังตัวระวังตัวระวังตัวเฮ้ยเฮ้ยคนบ้านเดียวกันคนบ้านเดียวกัน
ครับผู้การ